บทที่ 43 พระปุณณกะเถระ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
พระปุณณกะเถระผู้ทูลถามปัญหาเป็นคนที่สาม เคยเผาศพพระปัจเจกพุทธเจ้า อรรถกถาเล่าว่า ในอดีตชาติพระเถระนี้เกิดเป็นเสนาบดียักษ์อยู่ในป่าหิมวัน ได้สร้างสถานที่ชาปนกิจสรีระของพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ปรินิพพานแล้ว พระปุณณกะเถระเล่าไว้ภายหลังจากที่เป็นพระอรหันต์แล้วว่า ครั้งนั้นท่านเป็นดาบสอาศัยอยู่ในอาสม พระสยามภูพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้เป็นเองหมายถึงพระปัจเจกพุทธเจ้า ทรงเกิดอาการอาพาธระหว่างพำนักอยู่ในถ้ำบนภูเขาใกล้กับอาสม และปรินิพพานจากอาพาธนั้น ได้เกิดแสงสว่าง และหมู่สัตว์ต่างส่งเสียงร้องดัง ดาบสเห็นแสงสว่าง และได้ยินเสียงสัตว์ร้องแล้วไปดู ก็พบพระปัจเจกพุทธเจ้าปรินิพพาน จึงนำเอาหญ้า และไม้มากองเป็นเชิงตะกอน และถวายพระเพลิงสรีระ จากนั้นใช้น้ำอบประพรมอธิธาตุ ขณะนั้น มีเทวดายืนอยู่ในอากาศกล่าวว่า ท่านผู้เป็นมุนีในครั้งที่ท่านมีนามว่า ปุณณกะ ท่านได้บำเพ็ญกิจนั้น แก่พระสยัมภูพุทธเจ้า ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้ว ดาบสนั้นตายแล้วเกิดในเทวโลก และทุกๆภพที่เกิดแล้วก็จะได้ชื่อว่าปุณณกะ ส่วนอดีตชาติสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะเพิ่งทราบตามที่กล่าวแล้วข้างต้น ชาติสุดท้าย สมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเรา พระเถระนี้เกิดในตระกูลพราหมณ์ กรุงสาวัตถี และยังได้ชื่อว่าปุณณกะ ดังที่ท่านได้เล่าว่า นี่เป็นชาติสุดท้ายของเรา ภพสุดท้ายกำลังจะเป็นไปอยู่ แม้ในภพนี้ชื่อของเราก็ยังปรากฏว่าปุณณกะเหมือนกัน ต่อมาท่านออกบวชเป็นดาบส เป็นศิษย์ของพราหมณ์ภาวรี ทูลถามปัญหาคนที่สาม ทำไมพวกมนุษย์จึงชอบบูชาเทวดา เมื่อติสสะเมตยะมานพทูลถามจบแล้ว โมคราชมานพก็มาขอโอกาสทูลถาม แต่ก็ทรงห้ามไว้อีก ปุณณกะมานพจึงได้โอกาสถามเป็นคนที่สาม ปุณณกะมานพทูลถามว่า ข้าพระองค์มีความต้องการทูลถามปัญหา จึงมาเฝ้าพระองค์ผู้ไม่มีตัณหา เหตุให้หวั่นไหว ผู้ทรงเห็นรากเหง้า เห็นมูลคือกุศลและอกุศล ก็สัตว์ทั้งหลายผู้เกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ ชื่อว่า จะเป็นฤาษี มนุชะ กษัตริย์ และพราหมณ์จำนวนมาก อาศัยอะไรจึงพากันบูชายัญแก่เทวดาทั้งหลาย ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์ ขอจงตรัสบอกความข้อนั้นแก่ข้าพระองค์เถิด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ฤาษี มนุชะ กษัตริย์ และพราหมณ์จำนวนมากในโลกนี้ พากันบูชายัญแก่เทวดาทั้งหลายเพราะปรารถนาความเป็นอย่างนี้ เช่น ต้องการเป็นมนุษย์บ้าง เทวดาบ้าง ปุณณกะ ชนเหล่านั้นอาศัยของมีความชราจึงพากันบูชายัญ อธิบายว่า คำว่ายันหมายถึงไทยธรรม จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ คิลานะเภสัชข้าวน้ำผ้ายานพาหนะดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พัก ประทีปสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องบูชายัญ พวกที่บูชายัญเช่นนั้น ยังปรารถนาสิ่งที่มีความทรุดโทรมเช่น หวังได้รูปและเสียงเป็นต้น หรือหวังได้บุตรภรรยาทรัพย์และความเป็นเทวดาเป็นต้น คำว่าฤาษีหมายถึงผู้ที่บวชเป็นฤาษี อาชีวกนิครนชเตนดาบส พระพุทธเจ้าตรัสเรียกมนุษย์ว่า มนุชชา เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าฤาษีมนุษย์ ผู้บูชายันนั้นมีมาก คือทั้งกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคฤหัสถ์บรรพชิตเทวดาและมนุษย์ การบูชาเทวดาเช่นนั้น ทำให้พ้นความเกิดและความแก่ได้ไหม ปุณณกะมานพทูลถามต่อว่า ถ้าชนเหล่านั้นไม่ประมาทในการบูชายัญ จะข้ามพ้นจากชาติ ชราได้ไหม ตรัสตอบว่า ชนเหล่านั้นหวังชื่นชมมุ่งหวังจึงพากันบูชายัญ เพราะอาศัยลาภจึงมุ่งหวังกาม เรากล่าวว่าชนผู้ประกอบการบูชายัญเหล่านั้น ยังเป็นผู้กำหนัดยินดีในภพ ข้ามภพชาติและชราไปไม่ได้ อธิบาย ลาภได้แก่รูปและเสียงเป็นต้น อาศัยการได้รูปแล้วย่อมชอบกามทั้งหลาย อาศัยการได้อัตภาพในเทวดาผู้นับเนื่องในหมู่พรหมแล้ว ย่อมชอบคือยินดีปรารถนากามทั้งหลายเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า อาศัยลาภแล้วย่อมชอบกามทั้งหลาย คือบูชายัญด้วยภวราคะ ความยินดีในภพ จึงพ้นทุกข์ไม่ได้ ใครพ้นทุกข์ได้ ปุณณกะมานพทูลถามต่อไปว่า ถ้าชนผู้ประกอบการบูชายัญเหล่านั้น ไม่อาจข้ามพ้นชาติและชราได้แล้ว ใครเล่าในเทวโลกและมนุษย์โลกจะข้ามพ้นชาติชราได้ ตรัสตอบว่า ดูก่อนปุณณกะ ผู้ใดไม่มีความหวั่นไหวในโลกไหนๆเพราะทราบชัดฝั่งนี้และฝั่งโน้นในโลก บุคคลนั้นเป็นผู้สงบ มีกิเลสสงบแล้ว ปราศจากควัน ไม่ประพฤติทุจริตสาม ไม่มีทุกข์ คือความโทมนัส ไม่มีความหวัง คือไม่มีตัณหา เรากล่าวว่าผู้นั้นข้ามพ้นชาติชราได้แล้ว อธิบาย มนุษย์โลกคือฝั่งนี้ เทวโลกคือฝั่งโน้น กามธาตุคือฝั่งนี้ รูปธาตุและอรูปธาตุคือฝั่งโน้น หรือกามธาตุและรูปธาตุคือฝั่งนี้ อรูปธาตุคือฝั่งโน้น ผู้ไม่หวั่นไหวในที่นี้คือพระอรหันตขีณาสพ ชาติได้แก่ ความเกิด ความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย ชราได้แก่ความเสื่อม ความเสื่อมอายุ ความแก่ของอินทรีย์ มีตาและหูเป็นต้น บรรลุพระอรหันต์ออกบวช พร้อมกับการจบพระคาถาธรรมจักษุอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทินเกิดขึ้นแล้วแก่เทวดาและมนุษย์หลายพัน และจิตของปุณณกะพราหมณ์นั้นพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น เป็นภิกษุครองผ้ากาสายะประกาศว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวก บวชแล้วด้วยเอหิภิกขุ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।